สวัสดีเพื่อนๆนะครับเอ่อที่เข้ามารับฟังนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การ เอ่อไปเที่ยวเกาหลีนะครับอ่าไปเที่ยวประเทศเกาหลีใต้นั่นเองนะครับ ก็ หลายๆคนเนี่ยจะกลัวตม.เกาหลีใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามีเอ่อถ้าเราอยากไปเที่ยวจริงๆเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวเลย นะเราผ่อนคลายไปกับมัน เรา มีคือเราจะไปเที่ยวครับ เราไม่ได้ไปหนีไปทำงานนะ ไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้นะครับสำหรับคนที่จะไปเที่ยวนะครับผม อ่ะ อะไรที่เราควรเตรียมพร้อมก่อนที่เราจะไปบ้างใช่ไหม อย่างแรกเลยนะครับ คุณต้อง อ่า คือถ้าคุณเป็นพนักงานหรือบริษัท หรือว่าเป็นพนักงานของรัฐอะไรเนี่ย คุณเตรียมบัตรพนักงานอะไรไปด้วยนะครับ เผื่อว่าเขาขอดูนะครับ อ่า บัตรอย่างแรกนะ พวกบัตรพนักงาน บัตรอะไรเนี่ย บัตรประจำตัวอะไรเงี้ยนะ นามบัตรอะไรเงี้ย เตรียมไปด้วย อย่างที่สอง หนังสือรับรองการทำงานครับ ถ้าคุณขอได้ ขอมาด้วยครับ ภาษาอังกฤษนะครับ เอ่อ ภายในหนังสือรับรองการทำงานเนี่ย ถ้ามัน ถ้ามันบอก บอกว่า อนุญาตให้เราไปได้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ย ตามที่เราไปเที่ยวด้วยเนี่ย จะยิ่งดีครับ มันจะยิ่งแบบ ดู ดู ดูแล้วมี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความน่าเชื่อถือมากกว่าครับ อ่า อย่างที่สามนะครับ อันนี้ไกด์เขาบอกมานะ เผื่อว่า เอ่อ ให้เตรียมในเรื่องของ statement ย้อนหลัง หก เดือนไปด้วยนะ แต่ผมว่าอันเนี้ยไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอก อืม จริงๆผมว่าถึงโดนเรียกจริงๆ ก็เขาก็ไม่น่าจะดูเลยถึงขนาดนั้นนะครับ อ่า อย่าง แล้วก็อย่างที่สี่คุณอาจจะต้องไปเตรียมในเรื่องของการ ถามตอบเกี่ยวกับภาษาอังกฤษหน่อย เกี่ยวกับ เอาส่วนใหญ่เขาจะถามว่ามากี่วันนะ มากี่วัน มาทำไม มากับเพื่อน มากับใครอะไรแบบเนี้ย เออ อ่า อะไรประมาณนี้นะ คุณพักที่โรงแรมอะไรประมาณเนี้ย เขาไม่ถามมากกว่านี้หรอกนะ นอกจากว่าคนที่ไปเปลี่ยนชื่อมาไป ไปอะไรมาเนี่ยอาจจะยาวหน่อยตรงนั้นอ่ะ อันนั้นถ้าใครไปเปลี่ยนชื่อมาเนี่ย คุณจะต้องเตรียมหลักฐานเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่ออะไรไปด้วยนะครับ ว่าทำไมคุณถึงเปลี่ยนชื่ออะไรแบบเนี้ย เผื่อเขาถามนะเนี่ย อ่ะ สำหรับตัวผมเนี่ย อ่า ผมก็เตรียมไปประมาณนี้ครับ แค่นั้นไม่ได้เตรียมอะไรมาก แล้วก็พอไปถึงตม.เกาหลีเนี่ย คือคุณอย่าทำตัวให้มันผิดปกติอะครับ คุณทำตัวเหมือนจะไปเที่ยวจริงๆอะ คือการแต่งตัวก็ไม่ต้องโอเวอร์เกินไป หรือว่าคือในทัวร์ผมเนี่ยก็จะมีคนแต่งตัวโอเวอร์นะ แต่เขาก็ผ่านไปได้ ก็ไม่มีอะไร คือเราจะมาเที่ยวครับ เขามองออกครับ ตม.เกาหลีอะ คือเขาจะแบ่งเป็นสองส่วนครับที่ผมเห็นนะนะ เขาจะมีทางขวามือคุณเนี่ย เขาจะเป็น เขาจะเป็นตม.เหมือนกันแหละ แต่ว่าเขาจะเป็นคนสังเกตครับ คนพวกเนี้ยเป็นคนสังเกต ประมาณ สามถึงสี่ คน เขาจะยืนดูคุณเลย ยืนดูนั่งดูคุณเลยว่า ตั้งแต่คุณเดินเข้ามาตรงที่รอคิวตรงตม.เนี่ย คุณทำพฤติกรรมยังไงประมาณไหนนะ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ย คุณก็ต้องไปเจอด่านที่สองก็คือเป็นคนที่ปั๊มตม.ให้คุณ เป็นคนที่คุณให้เขาเข้าประเทศได้ ตรงส่วนนี้ตรงส่วนนี้เนี่ยเขาจะเป็นถ้าเขาถามเขาจะถามตรงส่วนนี้แหละเขาจะถามตรงจุดนี้แหละ นะพอเขาถามเนี่ยคุณก็เออ คุณก็ตอบไปครับแต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยไม่ได้ถามอะไรมาถึงก็ยื่นยื่นพาสปอร์ตไปเอ้ยไม่ใช่เออยื่นพาสปอร์ตไปแล้วเขาก็ ให้ผมสแกนนิ้วมือเลยก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเออแล้วก็ผ่านไปได้เลย คุณอย่าทำตัวให้มันมีพิรุธนะครับตม.เกาหลีไม่ได้โหดเลยครับ ทัวร์ผมไปสิบเก้าคนก็ผ่านสิบเก้าคนครับไม่โดนถามด้วยนะ คุณอย่าไป อย่าไปทำตัวมีพิรุธพอคือให้เราจะไปเที่ยวครับแล้วเราก็เตรียมหลักฐานเผื่อไว้ด้วยเผื่อเผื่อโดนถามนะเออ ประมาณนี้สำหรับประสบการณ์การผ่านตม.เกาหลีของผม แล้วคุณก็ อย่าไปกลัวครับอย่าไปอ่านพวกพันทิปอ่านอะไรมาผมก็อ่านไปเยอะจิตตกเหมือนกัน กลัวนู่นกลัวนี่ <laughs> แต่สุดท้ายมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรอกครับมันมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดสุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นจริงนะ แล้วก็ใครที่มาหน้าหนาวนะครับก็แนะนำให้ เอ่อใส่รองจอนแล้วก็ใส่ที่ผมใส่นะผมใส่รองจอนแล้วก็ใส่กางเกงยีนแค่นี้กางเกงผมอะ เอ่อรองจอนแล้วกางเกงยีนใส่สองชั้นแล้วก็เสื้อผมก็ใส่ เสื้อรองจอนแล้วก็เสื้อข้างในเสื้อพวกเสื้อไหมพรมอ่ะอืมเสื้อไหมพรมตัวหนึ่งแล้วก็เสื้อกันหนาวแค่นี้แหละครับอยู่แล้วครับ ผมจะบอกว่ามันหนาวมือกับหนาวหน้ามากกว่านะคุณเตรียมมาตรงนั้นมากันตรงส่วนนั้นดีกว่า ตรงส่วนอื่นไม่ต้องกลัวครับอืม นะส่วนอื่นก็ไม่เท่าไหร่อ่ะไม่ ตัวกับขาอะไรพวกนี้แทบไม่รู้สึกอะไรเลยแทบไม่รู้สึกนะสำหรับผมนะอ่า ก็ ประมาณนี้ครับประสบการณ์การเที่ยวก็ผมไปผมไปแพ็กเกจแบบ อ่าสี่วันสามคืนนะครับอ่า ก็สี่วันสามคืนก็ได้ไปเที่ยวอยู่ประมาณสามวันสามสี่วันอืม ก็ไปวันแรกก็ไปเที่ยวอะไรอ่ะ วันแรกก็ไป ไปสกีรีสอร์ทอืมหนาวมากครับเพราะมันมันเป็นมันมีหิมะที่พื้นทั้งแถวนั้นก็หิมะหมดเลยเขาเล่นสกีกันก็หนาวมากครับหนาวมากวันนั้นลบ มันจะลบลบเกือบสิบได้อ่ะอืม หนาวมากหนาวมาก แล้วข้อทัวร์เกาหลีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยยังไงเขาก็ต้องพาคุณไปไอ้นี่แน่ๆหน่อยสมุนไพรอะครับสมุนไพรร้านสมุนไพรประมาณ สามร้านครับอืม สามคือเหมือนเขาเป็นกฎกฎหมายหรือว่าเป็นข้อบังคับของเขานี่แหละที่เขาจะต้องพาเราไปนะครับ ก็คือเขาจะพาเราร้านสมุนไพรสามร้าน ยังไงคุณต้องโดนแน่ๆสามร้านเนี่ยเออมันจะมีอะไรโสมแดงแล้วก็อะไรอีกอันไม่รู้แล้วก็มีฮอกเกนาโมอ่า แต่แล้วมันก็จะมีร้านเครื่องสำอางหนึ่งร้านมั้งที่บังคับไปอะอะไรบิวตี้บิวตี้ผมจำไม่ได้นะ แล้วก็จะมีร้านจิวเวลรี่หนึ่งร้านอ่าแล้วก็ร้านสาหร่าย อ่าอ่าร้านสาหร่ายเนี่ยพาเราไปดูวิธีการทำสาหร่ายแล้วเขาก็ขายสาหร่ายให้เรา ซึ่งโรงงานเขาดูไม่น่าเชื่อถือเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็มีร้านกิมจิครับเขาพาเราไปสอนไปพาเราไปทำกิมจิ อ่า พาเราไปทำกิมจิ แล้วก็ก็ขาย ขายอะไรให้เราเนี่ยแหละ เออ ของทำกิมจิหรือถั่วอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละ เออ ขายให้เรา <laughs> เราจะซื้อไม่ซื้อก็ได้นะครับ อ่า ตรงส่วนนั้นนะ แล้วก็อะไรกะ ที่บังคับก็รู้สึกจะมีประมาณนี้แหละครับ ที่เราแบบ ที่เราไม่อยากไปอ่ะ เออ คือมันพาเราไปขายของอะนะ พาเราไปนั่นน่ะ อืม ส่วนสวนสนุกที่ผมเขาพาผมไปเป็น Lotte World นะ บางคนก็ได้เป็นก็ได้ไปอะไรอีกที่หนึ่งอ่ะ ที่มันอยู่กลางแจ้งอ่ะ แต่พอดีช่วงที่ผมไปมันหนาวมากนะครับ เขาเขาพาไป Lotte World มันอยู่ในร่มนะ อืม ซึ่งผมไม่เล่นเลยสักอย่างครับ เพราะคนต่อยาวมาก ซึ่งคุณรอมาชั่วโมงกว่าๆกว่าคุณจะได้เล่นอ่ะ ซึ่งคุณก็จะไม่ได้เดินเลยเลย ผมก็เลยเดินเล่นดีกว่าครับ อืม <laughs> สองชั่วโมงเขาให้เวลาแค่สองชั่วโมงครับ คือมันต้องอยู่สักครึ่งวันน่ะ ถ้าจะเล่นน่ะ เออ ผมว่านะ เออ แล้วก็อะไรอ่ะ ไปพาไปสตอไร่สตรอเบอรี่สักอย่างอ่ะ ลูกใหญ่มากนะครับ เออ ลูกใหญ่มาก แล้วก็อร่อยครับ อร่อย ซื้อกลับมาได้นะ สตรอเบอรี่นะ อร่อยดี แล้วก็อะไร พาไปเดินเมียงดง เมียงดงที่ผมไปก็จะมี <laughs> ผมนึกว่าอยู่ประเทศไทยอะครับ เดินลงไปชั้นใต้ดินนะ มันจะมีพวกอะไรอะพวกร้านเครื่องสำอางอะแม่งพูดภาษาไทยได้หมดเลยครับ <laughs> พูดภาษาไทยได้หมดเลย <laughs> ผมนี่อึ้งเลยครับ นึกว่าอยู่ประเทศไทย เรียกพี่พี่พี่ซื้อของ เป็นคนไทยหมดเลยครับในนั้นอ่ะ เออ นะ แล้วก็ ก็จะมีพวกร้านขายของข้างบนน่ะ ข้างบนดินน่ะ ก็จะมีร้านขายของ ขายเสื้อผ้าอะไรเงี้ย ก็เห็นเขาว่ามันถูกกว่านะ อืม คุณก็ลองไปเดินดูแล้วกัน ถ้ามีโอกาสได้ไปนะครับ แล้วก็ผมไปโซลทาวเวอร์อะไรพวกนี้แหละโซลทาวเวอร์สวย สวยผมชอบนะ โซลทาวเวอร์มัน มันดูมีมนต์ขลัง <laughs> ก็ก็ชอบดีครับ มันสวยดี เย็นสบายช่วงหน้าหนาวนะ แล้วก็พาไปราชวังอะไรสักอย่าง ราชวังอะไรไม่รู้ครับ จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้นะ อืม มีคนใส่ชุดแบบ ชุดชุดชุดฮันบกอะเต็มเลยนะ รู้สึกชั่วโมงแสนวอนเนี่ย แสนวอนเขาจะคิดประมาณ แสนวอนเขาจะคิด อ่าหนึ่งชั่วโมงครับหนึ่งชั่วโมงแสนวอน โอ้ เออ ลืมบอกครับเรื่องเงินค่าเงินสำหรับคนที่จะไปเกาหลีนะครับ เอ่อผมแนะนำว่า เอ่อให้ไปแลก superrich ครับ อ่า คุณลอง search ดูว่า superrich มันอยู่ที่ไหนผมก็จำไม่ได้นะ ให้คุณไปแลก superrich ดีกว่า เพราะ superrich เนี่ย rate จะอยู่จะอยู่ประมาณยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบาทต่อต่อพันวอนครับ แต่ถ้าคุณไปแลกแลกที่สนามบินเนี่ย rate สี่สิบเลยนะครับสี่สิบบาทต่อพันวอน แพงกว่ากันสิบบาทเลยนะครับ จะบอกให้ แต่ว่า สำหรับคนที่พลาดไปแลกสนามบินที่สนามบินเนี่ย ก็คือว่าขากลับเนี่ย คุณจะไปแลกคืนได้ที่อินชอนนะครับ สนามบินอินชอนเนี่ยเขาจะรับแลก เอ่ออยู่ที่ สามสิบสี่ บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สามสิบสี่ บาท ก็ขาดทุนนิดนึงครับ แต่ก็ยอมแลกแลกไปนะสำหรับคนที่แลก superrich มากำไรเลยครับ แลกคืนไปเถอะตรงนั้นอะสามสิบสี่ บาท เพราะ superrich เนี่ยขาย ยี่สิบเก้า จุดเท่าไหร่เนี่ย หกจุดเก้า อะไรสักอย่างเนี่ย แต่ขายอ่ะ ยี่สิบเก้าจุดหก กว่า ซึ่งถ้าคุณขายที่อินชอนเนี่ยคุณได้ สามสิบสี่ เลยนะ คุณก็ได้มากกว่า สี่ บาทนะ อ่า นี่ก็เป็นวิธีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ ซึ่งผมก็พลาดแลก สี่สิบ ไป แต่ก็ยังดีไปขายที่ สามสิบสี่ แต่ไงขาดทุนอยู่ดีครับ ไม่เป็นไรนะ ประสบการณ์เที่ยวครั้งแรก อ่า มีอะไรอีกอะโรงแรมเขาก็หรูดีนะ ไกด์ก็พาไปดีนะครับ อ่า แล้วก็อะไรอ่ะ สำหรับ อ่า อะไรนะ ไกด์ก็ดี แล้วก็ บรรยากาศก็ดีครับ พรุ่งที่ไปนะ อ่า บรรยากาศดี ที่นั่นก็จะมีเซเว่น มีร้านขายสะดวกซื้ออะไรพวกนี้นะ แต่ว่า ของเนี่ยมันจะเริ่มต้นประมาณ อืม ประมาณ สามสิบสี่สิบ บาทขึ้นไปนะ พวกน้ำพวกอะไรพวกเนี้ย เออ ก็ ก็เตรียม เตรียมงบไปด้วยนิดนึง <laughs> สำหรับคนที่หิวบ่อยๆ <laughs> อ่า แล้วก็ที่นั่นห้องน้ำหายากนะครับ ห้องน้ำหายาก ไม่เหมือนบ้านเรานะครับ ห้องน้ำมันจะหายากนิดนึงนะ ก็พยายามเขาแวะที่ไหนเนี่ย พยายามเข้าไปเลยนะครับ แล้วแวะไปเถอะ เข้าไปเถอะนะ ปวดไม่ปวดนะ เพราะว่าทัวร์ผมเนี่ยมันมีคนปวดเยี่ยวเนี่ย ก็ต้องจอดให้แวะเยี่ยวริมทางครับ <laughs> แต่ต้องคุณนึกสภาพถ้าปวดท้องอึขึ้นมาดิ งามไส้ไหมล่ะ <laughs> โอเค วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์การไปเที่ยวเกาหลีของผม การเตรียมพร้อมการผ่านตม.นะ การแลกค่าเงินก็ลอง ไป ประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ก็วันนี้ก็มาแนะนำเท่านี้แล้วครับ มาแชร์ประสบการณ์การไปเที่ยว ผมพอดีผมไปเที่ยวมานะครับ ก็อยากจะแบ่งปันนะ เพราะเห็นหลายคนกลัวตม.เกาหลีเหลือเกินนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปกันไปแล้วครับผม สวัสดีครับ